สวัสดีครับเบนซ์ครับ
สวัสดีค่ะแพลวค่ะ
อยู่กับเราในรายการเที่ยวบ้านเพื่อน
เที่ยวบ้านเพื่อน
วันนี้เรามาอยู่กันที่ไหนน้องแพรว
วันนี้เรามาแบบในเมืองเลยใช่ก็คือตึกบำนาญ
แปลกหน้าแปลกตา ใช่ อยู่ตึก บำนาญชำนาญ <laughs> ชำนาญเพนชาติ Business Center วันนี้เรามาเยี่ยมทาง partner เราอีกหนึ่งเจ้าคือ Advantech Thailand นะครับ ซึ่งวันนี้พี่ นัดกับทางคุณโชติเวชไว้ นะครับ เดี๋ยวขอวันนี้จะพาพี่พาน้องแพรวและท่านผู้ชมไป ทัวร์ทาง Advantech ซึ่ง Advantech อะครับต้องบอกก่อนว่าเขามี product ก็คือเป็นพวก Computer เออใช่ Computer ไอ้พวก Industrial พี ซี ต่างๆ เยอะมากมายเลยเดี๋ยววันนี้เราไป ลุยกันว่าดูซิว่าเขามี product อะไรที่แบบปีนี้น่าสนใจบ้างน้องแพรวเคยมาไหมไม่เคยแน่นอนที่เนี่ย
แต่ไม่เคยมาใช่
ใช่โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่าพี่นัดกับเขาไว้แล้วไป นี่เรามาอยู่กันที่หน้าออฟฟิศของ Advantech นะนะฮะ ป้ายสวยงามใหญ่โตเมื่อกี้เดี๋ยวถ่ายให้ดูด้านหน้ามีป้ายหน้าตึกป้ายใหญ่มาก ใช่ก็เดี๋ยวเราอยู่ข้างหน้ากันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปพบกับคุณวินดีกว่าไป นี่นั่งรอเราอยู่แล้วสวัสดีครับพี่โชติเวช
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้มารบกวนหน่อยพี่
ครับ ยินดีครับ
อยากมาทัวร์ออฟฟิศของพี่มานานแล้วทาง Advantech
อ๋อ ได้ครับ ยินดีนะครับ วันนี้เห็นเอ่อดับเบิลยู
อ่านี่ไมค์ปะ
เจ ของใหม่
อ่าอันนี้พี่ติดไมค์ได้เลยครับ
ได้
เดี๋ยว ติดไมค์ก่อน
อ่าโอเค
เดี๋ยวผมให้พี่โชติเวชแนะนำตัวหน่อย
ครับ อ่าสวัสดีนะครับ ผมเอ่อโชติเวชเทียนพบสุขนะครับ เป็น IoT Sector Head ของบริษัท Advantech ครับ วันนี้ก็เป็นเกียรติเห็นทาง ดับเบิลยู เจ มาเยี่ยมออฟฟิศเราก็ยินดี
มารบกวนมารบกวน
พามาพามาทัวร์ออฟฟิศนะครับ จะได้เราก็เป็น partner กับทาง ดับเบิลยู เจ มานานแล้วครับ วันนี้ก็ยินดีจะพาทัวร์ Advantech ครับผมครับ
โอเค แต่มี concept อย่างหนึ่งผมแจ้งพี่ไปแล้วน่าจะทราบกาแฟ
โอ้ ของผมนี่อันดับหนึ่งอยู่แล้วครับผมครับ
โอเค ได้เดี๋ยววันนี้ขอชิมกาแฟด้วยแต่ก่อนอื่นพี่พาทัวร์ออฟฟิศก่อน
ได้ครับได้ครับ
ก็เอ้ยเดี๋ยวก่อนดิเอางี้ดีกว่าผมให้ผมขออนุญาตพี่เรียกว่าพี่วินแล้วกันเนาะ
อ่าได้ครับได้ครับคุณเบนซ์ครับ
เนาะแล้วก็น้องแพรวนี่น้องแพรวอาจจะไม่เคยเจอกัน
ครับสวัสดีครับ ครับผม
โอเคงั้น ให้พี่วินแนะนำเกี่ยวกับภาพรวมของบริษัทของ Advantech หน่อยว่า มีความเป็นมาไงมี product อะไรมั่งอืมครับพี่
อืมครับผม ยินดีครับอ่าก็อันนี้ก็คือเป็นเอ่อ เอ่อหน้าออฟฟิศของเราหน้าออฟฟิศของ Advantech นะครับก็ยังมีเอ่อยังมีธีมของปีใหม่อยู่ยังมีกลิ่นอายของปีใหม่อยู่นะครับก็จริงๆ
ครับ อ๋อ ครับ
Advantech เนี่ยก็เอ่อ เราฉลองครบรอบ สี่สิบ ปี
อืมก่อตั้งใช่ไหมพี่
ในปีนี้นะครับ ก่อตั้ง สี่สิบ ปี แล้วก็เป็น หลักๆของ Advantech เนี่ยเราจะเน้นคุณ product ของพวก Industrial Grade ผลิตภัณฑ์ที่เป็นเกรดอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็เป็น
Computer
Computer เป็นทุกอย่างที่อยู่ในโรงงาน
อ๋อทุกอย่างเลยพี่
ครับ Advantech คล้ายๆกับ เซเว่น อีเลฟเว่น ในโรงงานอุตสาหกรรม
โอ้เดี๋ยวมาทีเดียวจบเลย
ก็ ครับมาทีเดียวจบมีครบทุกอย่าง สี่พัน กว่ารายการนะครับแล้วก็เป็น Industrial Grade เหมาะกับโรงงานเน้นความทนทานแล้วก็การใช้ในงานที่ยาวนานนะครับแล้วก็เน้นของคุณภาพ
ครับ อืม ครับ
ครับผม
ไอ้พวก commercial ไม่มีอะพี่
ไม่มีครับของเราเป็นเอ่อ Industrial Grade ร้อยเปอร์เซ็นต์
เป็น
ครับผม
อ๋อ
ครับเราขาย Industrial Grade
โอเคครับผมมีจอด้วยพี่
ครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบ attendance แล้วก็เช็คเรื่องของตรวจพวกโควิดอุณหภูมิ
อ๋อ
ครับมันจะบันทึกไว้เขาจะบันทึกไว้ครับ
สืบเนื่องตั้งแต่โควิดเมื่ออืม
ครับก็ใช้ใช้อยู่ทุกวันครับเป็น infection prevention นะครับแล้วก็เป็น attendance คนมาทำงาน ครับผม
โอ้ไฮเทคมากเลยนะครับ
ครับผม ทัวร์นิดนึงแล้วกันก็มีห้องประชุมนะครับห้องประชุม อันนี้ก็จะเป็นห้องประชุมจัดพวกสัมมนาต่างๆนะครับก็เป็นก็รองรับได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนนะครับแล้วก็มีพวก situation room dashboard พอดีตอนนี้ติด ตรุษจีนที่ไต้หวันทางเซิร์ฟเวอร์เขายังปิดอยู่ก็เลยไม่ยังไม่ได้โชว์วันนี้ปกติเราจะโชว์พวกสายการผลิตแบบเรียลไทม์ที่โรงงานอุตสาหกรรมนะครับ
โรงคือโรงงานของ Advantech คือข้อมูล
ครับ
Data ของที่โรงงาน Advantech ที่ไต้ไต้หวัน
ที่หลินโคครับที่หลินโคที่ไต้หวันครับก็ดึงมาโชว์เป็น dashboard เป็นกำลังการผลิตพลังงานไฟฟ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเป็น
ที่ไต้หวันเลยดึงมาโชว์ที่นี่เลย
energy monitoring ต่างๆครับผม
คือโรงงานของไต้หวันเออของ Advantech ก็คือมีอยู่ที่ไต้หวันที่เดียวอะพี่ที่ไทยมีไหมไม่มี
เรามีอยู่หลายที่ Advantech เอ่อเป็นแบรนด์ไต้หวันนะครับหลักๆแล้วก็ โรงงานจริงๆเนี่ยมีอยู่สองที่หลักๆก็มีที่หลินโคที่ไต้หวันแล้วก็ที่กุนชานที่ประเทศจีน
ครับ
นะครับมีอยู่สองที่เลยกำลังการผลิตอยู่ที่นั่น
อืม อันไหนอันไหนมากกว่ากันพี่
พอๆกันครับเป็นระบบ redundant ถ้าเกิดว่าไต้หวันมีปัญหาจีนก็สามารถทดแทนกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ครับผมโรงงานเราจะเป็นรองรับกันได้สองที่
เคยเห็นตอนตรงนี่ green screen ตรงนี้คือไลฟ์เห็นไลฟ์สดกันด้วยใช่ไหมพี่
อ่าครับบางทีบางทีนี่ก็ marketing พวกออนไลน์ช่วงโควิดเราก็มาทำออนขายของด้วยขายของด้วยแล้วก็
ขายของไหมพี่ขายของเลย เจ๋งอะ
มา ทำพวกโปรโมชั่นอะไรต่างๆออนไลน์พวก Facebook Live Facebook
ประชาสัมพันธ์งานนู่นนี่นั่น
ประชาสัมพันธ์ใช่ครับ
โอเค
ครับอ่าโอเคเดี๋ยวเราไป
ส่วนไหนต่อดีพี่
พาทัวร์ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นห้องประชุมเล็กนะครับชื่อห้องประชุมเนี่ยเราจะตั้งตามจังหวัด นะครับโหวต
อันนี้อันนี้อันนี้ศรีอยุธยา
ครับเราจะให้พนักงานร่วมมือกันมีส่วนร่วมในการโหวตชื่อนะครับ
มีที่มาที่ไปไหมครับว่าทำไมห้องประชุมห้องสัมมนาห้อง training ต้องเป็นชื่ออยุธยา
มาจากการโหวตของพนักงานเขาจะให้เลือกชื่อกันมาแล้วชื่อไหนเยอะที่สุดแล้วก็จัดโหวตกันแล้วก็ตั้งชื่อเป็นห้องประชุมตอนเปิดออฟฟิศกันใหม่ๆครับผมหัวหินอะไรอย่างเงี้ยครับจะเป็นแนวแบบโซนสีฟ้ามีธีม
เมืองเก่าคล้ายๆคล้ายๆกับ โอ้ยมีทะเลป่ะครับในไหนในนี้
ครับมีทะเลด้วยสีฟ้าครับผม
ชายหาด
ครับ
นี่คือห้องประชุมเล็ก
ห้องประชุมเล็กครับเป็น small meeting room พวกเซลล์จะประชุมกันในนี้
อันนี้
อันนี้ก็เป็น
ระเบียงครับ
ห้องครัวนะครับเป็นแผนที่แล้วก็มีกาแฟอะไรก็ชงกันในนี้เดี๋ยวจะได้ชิมกาแฟกันในนี้แหละครับ
ห้องครัว แอบเห็นเครื่องบดมีเครื่องบดด้วยเครื่องดริฟ
อ่าออฟฟิศนี้จริงจังนะกาแฟ
เออ
ครับผม ครับแล้วต่อไปก็อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรวมนะครับอันนี้ก็เป็นห้องแอร์นี่ก็จะเป็นพวกเซลล์นั่งกันนะครับอันนี้ก็ห้องประชุมเล็กเหมือนกัน
เขาใหญ่
นี่อะไร เขาใหญ่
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 มีทั้งทะเลทั้งเขาเลย
เขาใหญ่ก็จะเป็นสีเขียว
อ๋อนี่สีเขียวสีเขียว
โซนโซนสีเขียว ครับผม อันนี้ก็จะเป็นเซลล์นั่งกันผมผมก็จะนั่งตรงนี้ด้านหลังสุด
แต่ไม่อยู่แล้วเซลล์น่าเอาไปขายของกันหมดแน่เลย
ขายของครับวุฒิศักดิ์เพิ่งออกไปอันนี้ก็จะเป็นฝั่ง เอส ไอ โอ ที นะครับ ออฟฟิศเราจะเน้นสีสดใสเพื่อบรรยากาศ
นี่ที่นี่มีทีม support มีทีม technical ทีมเซลล์กี่คน
นี่ครับหมดนี่เลยครับหมดนี่เลย
อันนี้คือโซนโซน
โซน engineer ทีม support นะครับมันครับผม
ทีม นี่ขอรบกวนหน่อยนะครับ ขอรบกวน
ครับงานค่อนข้าง แล้วก็เป็นทีม support นี้ก็จะเป็นทีมเซลล์เหมือนกันนะครับแล้วก็ทีมเซลล์หมดเลย
เซลล์เยอะนะเซลล์กี่ท่านครับเนี่ย
ทีม เซลล์ก็ เป็นเกือบสิบอะครับครับผมอันนี้ก็จะเป็นพวก back office แล้วนะครับ เป็น back office ก็จะเป็นพวกบัญชีไฟแนนซ์กันครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนั่งคุยกันกินข้าวกันอะไรกลางวันก็นั่งกันได้หรือจะกินที่โต๊ะ
อืม อืม relax relax เห็นมีมีกรุงเทพด้วยนะฮะ
สบายสบาย มีแต่ฝุ่นครับคุณเบนซ์ตอนนี้
เออช่วงนี้มีฝุ่นเยอะมาก
ฝุ่นเยอะเครื่องกรองอากาศเลยเปิดเราเปิดกันเต็มเลยครับสี่ห้าเครื่องในประเทศ
ดีครับ
เขาเน้นเรื่องสุขภาพของพนักงาน
สุขภาพ ได้
ครับผม
เห็นว่ามี product ใหม่น่าสนใจด้วยปีนี้มีอะไรแนะนำไหมครับ
ใช่ เดี๋ยวจะให้น้องปุ๋ยน้องปุ๋ย
ค่ะเอ่อปุ๋ยนะคะเอ่อเป็น Key Account Sales นะคะที่ดูแล ดับเบิลยู เจ นะคะ
โดยเฉพาะเลยเหรอ
โดยเฉพาะเลยใช่ค่ะ <laughs> ค่ะ
โอเคเดี๋ยวมีอะไรแนะนำบ้างครับปีนี้
ค่ะ
อันนี้คือเป็น product เพิ่ง launch มาปีนี้หรือว่ามาได้สักพักแล้วครับ
เอ่อตรงนี้ก็อาจจะรวมๆกันค่ะมีทั้งที่เป็นตัวที่เป็นเอ่อมีอยู่แล้วกับกับรุ่นที่เป็นมาใหม่ด้วยใช่ค่ะ
รวมๆกันใช่ไหมครับ อืม ที่มาใหม่ใช่ไหมครับ ครับเดี๋ยวแนะนำไปทีละตัวเลยได้เลยครับ
ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวยกตัวอย่างเช่นแล้วกันนะคะอ่ะอย่างตัวนี้ก็จะเป็นตัว Fanless พี ซี นะคะที่เอาไว้เอ่อ run พวกงาน Digital Signage นะคะก็สามารถเอาไป run โฆษณาหรือว่าจะใช้ใน เซเว่น อีเลฟเว่น ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปใน
อืม
เซเว่น ใช่ไหมคะแล้วเราก็จะเห็นป้ายโฆษณาที่อยู่บน
ครับ
shelf
อ๋อ
เซเว่น อีเลฟเว่น ตรงนั้นก็จะใช้พวกเอ่อเครื่องประมาณนี้ค่ะที่เป็น Digital Signage ของ
อ๋อ
Advantech
เออเออเออ
เอ่อใช่เพื่อ run โฆษณาอยู่
อ๋อ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าเซเว่นใช้อยู่
เออ
นี่นี่ตัว
ใช่ไหม
เป็นเป็น
นี้เลยครับ
<laughs> เป็นอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นนี้
ตัวนี้
อ๋อตัวนี้
พวกนี้ก็คือจะเป็น signage เหมือนกัน อันนี้ตัวเล็ก
ตัวใหญ่
อันนี้ตัวใหญ่
ในเซเว่น
เออ
ค่ะ
จะเป็นตัวนี้ทุกสาขา
ในในเซเว่นจะเป็นรุ่นนี้ค่ะ
มันก็คือคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งปะ
ใช่ค่ะ
จะเป็น Linux base
อ๋อ
ใช่
ครับตัวนี้
Linux อ๋อ
ใช่ค่ะ
ครับ จะ บี เจเคยซื้อไปใช้มั้งครับ
ตัวนี้ยังครับ
ยังค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นแท็บเล็ตที่อยู่ในซูชิโร่ทุกสาขา
อ๋อ
ซูซิโร่
ซูชิ
คือ
ร้านซูชิ
สายพานนะครับ
อ๋อซูชิอ๋อ
ร้านซูชิใช่ค่ะ
อ๋อไอตอนตรงให้แบบเลือกเมนูเมนูอะไรอย่างงี้ปะ
ใช่ เลือกเมนูใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ออเดอร์สั่งผ่านแท็บเล็ตตรงนี้ได้เลยค่ะ
อืม อันนี้ครับเห็นเป็นจอเหมือนกัน
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเอ่อ all in one panel พี ซี นะคะ
อ๋อเป็น touch panel ได้เลยปะ
อ่ารุ่นนี้ใช่ค่ะ เป็น touch panel เลยค่ะ ก็จะมีรุ่นนี้เป็นเอ่อซีรีส์ที่เป็นยู
อืม
ที ซี นะคะ
ด้วยความที่มันเป็น Industrial grade อะครับมันก็เลยดูแบบแน่นหนาดู
Industrial Grade ใช่
tough มากเลย
ใช่
ดูแน่น
เอ่อถ้าเป็นพวก all in one อย่างนี้ก็จะมีอีกอีกรุ่นหนึ่งนะคะ อยู่ทางนั้นด้วยก็
อืม
ลักษณะก็จะเป็น all in one พี
อันนี้พวกกันน้ำกันฝุ่น
ซีเหมือนกัน ใช่ค่ะ
อืม
มี ไอ พี หกห้า ที่หน้าจอนะคะ แล้วก็ใช้ในพวกโรงงานอุตสาหกรรมเยอะค่ะก็จะเป็นพวกนี้
พวก food and beverage นี่คือแบบถ้าล้างลายได้ก็คือน้ำฉีดได้เลยป่ะครับ
ใช่ รุ่นนี้ไม่ได้แต่แต่เรามีรุ่นที่ได้ใช่เรามีรุ่นที่เป็น all around น้ำฉีดได้
ไม่ได้แต่มีได้ใช่ไหมมีมี มีถ้าใครสนใจครับติดต่อมาได้เลย
ใช่เลยค่ะ ค่ะ
อันนี้อันรับน้ำหนักอันนี้มันดูแบบตกได้ครับ
อันนี้ก็แท็บเล็ต ตกได้ค่ะ
ลองเราตอนออกออกเทส
<laughs> ตกได้ค่ะเราเรามี drop test ใช่
โยนนะ
drop test ค่ะ
โอเคครับมีตัวไหนครับบ้าง
โอเค แล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อ fanless พี ซี เหมือนกัน ขนาดเล็กเหมือนกันค่ะ ก็สามารถใช้ในเอ่อโรงงานได้
อืม
แล้วก็มันจะเรื่องพอมันเป็น fanless เนี่ย มันไม่มีพัดลมแปลว่าทนฝุ่น
ครับ
ในโรงงานที่มีฝุ่นเยอะๆ เราเลือกเป็นตัวที่เป็น fanless พวกนี้จะดีกว่า
ไม่ความร้อนนะครับ
ค่ะ ความร้อนก็ยิ่งดีมากๆเลยค่ะ ทนความร้อนได้สูงมาก หกสิบเจ็ดสิบ
อืม
องศานี่คือใช้ได้เลย
เอาเข้าไปอยู่ในตู้ control อยู่ใน at line สายพานอะไรอย่างเงี้ยคือได้เลยครับ
ได้เลย ใช่ค่ะใช่
ไอ้นี่ผมเคยเห็นที่ออฟฟิศ
อ่ะใช่ ตัวนี้ <laughs> ตัวนี้เป็น เอ็ม ไอ ซี Series นะคะ ก็ ตัวนี้ก็ฮิตมากเหมือนกัน
ผมเห็น
เพราะว่ามันสามารถ
ใช่ใช่
เอ่อ เราเรียกว่าเราเป็น เอ่อ modular design ถ้าเกิดมาดูเนี่ย มันก็จะเป็นสามารถ stack เพิ่มชั้นตรงนี้ได้นะคะ สำหรับกรณีที่ลูกค้าอยากจะเพิ่มการ์ด
อ๋อ อืมอืมอืม
ต่างๆเข้าไปอย่างเช่นของ ดับเบิลยู เจ ต้องไปต่อกับตัวกล้องใช่ไหมคะก็เราก็สามารถเพิ่มการ์ดที่เป็นพวก
ครับ
พี โอ อี การ์ด
ครับ
สำหรับต่อกล้องได้นะคะ
ก็สามารถพวกนี้สามารถ custom ได้หมดเลยไหมครับ
ใช่ custom ได้หมดเลยค่ะ
อยากได้แบบไหน
ใช่ ต้องการ port อะไรบอก Advantech ได้เลย
ยอด
<laughs> ค่ะ หรือจะเป็นพวกหน้าจออย่างเดียวก็มีนะคะ เราจะมีทั้งที่เป็น all in one ที่มี
นี่คือแบบ display อย่างเดียว
คอมพิวเตอร์ในตัวกับใช่กับ display อย่างเดียวค่ะ
อื ม
ขนาด display ก็มีตั้งแต่ขนาดเล็กๆ ไปไปติดตามเครื่องจักรเนาะ หรือว่าจะเป็นจอที่มันขนาดใหญ่ขึ้นก็มีค่ะ
มันใหญ่สุดเท่าไหร่ครับหน้าจอ
ใหญ่สุด โอ้ มีถึง ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองแล้วถ้าลูกค้าอยากได้ใหญ่กว่านี้ครับ
ประมาณนั้นค่ะ ใหญ่กว่านี้ก็มีค่ะมันก็จะเป็นไซส์
มีครับจะเป็นไซส์ signage เลยครับ
อันนี้เหรอ
ใช่จะเป็นจอจอ
ห้าสิบห้าก็มีครับ
signage
ก็คือ
ค่ะ ก็จะสำหรับขนาดใหญ่เลยใช่
บอกมาเหอะว่าจะต้องการอะไรใช่ไหมครับได้หมดเลย
ใช่ค่ะ
ยอด
มีทุกสิ่งอย่าง
น้องแพรวไปดูหนังที่บ้านนอน Netflix
ขอ
อุ้ยนี่เลย
เท่านี้ได้ไหม
นี่ตัวนี้ ดับเบิลยู เจ ใช้
อ๋อ นี่นี่ถ้าถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ตัวใหญ่
อืม เออเออเคยเห็น
ที่ ดับเบิลยู เจ ใช้อยู่ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นคอมพิวเตอร์ Industrial Grade ของ Advantech นะคะ ก็ข้างในก็สามารถเลือก Custom ได้ว่าเอาตามสเปคที่ลูกค้าต้องการค่ะ
อืม Industrial Grade กับ Commercial Grade มันต่างอะไรกันมากน้อยแค่ไหนครับ
ต่างกันซะเยอะเลย <laughs> เริ่มจากตรงไหนก่อนดีคะใช่ใช่ค่ะ
เทียบไม่ได้ใช่ไหมอืม พวกนี้ว่าจะมีพวก ไอ พี ต่างๆเข้ามาเข้ามาด้วยเข้ามาเสริมใช่ไหม
ใช่ แล้วก็มันเรื่องของความแข็งแรงทนทานการออกแบบมาให้ใช้งานแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันเนาะ ถ้าเกิดว่าเราใช้คอม commercial ที่บ้านเนี่ย มันก็
ครับ
คือเราใช้แค่แป๊บๆไม่กี่ชั่วโมงได้
แปดชั่วโมงหกชั่วโมงประมาณนั้นน่าจะเหมาะกว่า
ใช่ก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดว่าต้องมา run งานที่แบบว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันตลอดเนี่ยไม่ไหวต้องเป็นอย่างนี้แน่นอน
อืม อย่างนี้ดีกว่า
รอพัดลมอะไรมันก็สูงกว่าอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่
เห็นว่าเห็นว่าพวก part ต่างๆไม่มีแบบคือแบบยี่สิบปีสิบปีก็ยังมี spare ให้อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
เอ่อจริงๆเนี่ยเอ่อ Industrial Grade เนี่ยจะเป็นเอ่อเป็นเกรดที่เอ่อ พูดถึงเรื่อง Life Cycle นะครับ ก็คือมันสามารถรุ่นหนึ่งเนี่ย เราสามารถจะได้ เจ็ดถึงสิบ ปีเลยนะครับ บางรุ่น
อ๋อ
เพราะว่าข้อดีของ Industrial Grade เนี่ยเวลาเครื่องมีปัญหาหรือว่าแบบเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาเราสามารถ swap ได้เลย ลูกค้าไม่ต้องหารุ่นใหม่
รอ
เพราะว่าปกติถ้า Computer ทั่วไปเนี่ยสอง
อ่า
ปีสองปีเนี่ยคุณก็จะหารุ่นเดิมไม่ได้แล้ว Yes.
เออใช่
แล้วเขาจะต้องมานั่งเขียนโปรแกรมกันใหม่
อืม
วุ่นวายเพื่อที่จะให้รับกับรุ่นใหม่ๆแต่รุ่นเนี้ยพวก
อืม
Industrial Grade เนี่ย Life Cycle มันจะอยู่ได้ เจ็ดถึงสิบ ปี มีปัญหาคุณยกเปลี่ยนได้เลย ไม่ต้องเขียน
อืม
develop ใหม่ แล้วมันก็ทนทานออกแบบมาสำหรับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันเหมือนที่น้องปุ๋ยบอกไป
แล้วซอฟต์แวร์ครับมันมันมันเจ็ดปีที่แล้วซอฟต์แวร์มันเหมือนว่ามันก็ต้องเหมือนถ้าเป็น iPhone ใช่ไหมก็ต้องมีอัพ
อืม
อัพอัพไปเรื่อยๆแล้ว
ครับ
แล้วฮาร์ดแวร์มันยังรับรับรองอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพราะว่าฮาร์ดแวร์เนี่ยเเราเป็น partner กับทาง Windows กับทาง Intel อยู่แล้วนะครับทาง
อืม
Advantech เป็น partner เป็น Gold Partner กันอยู่แล้ว
develop ร่วมกันมาตลอดอยู่แล้ว
ใช่เรารู้เรารู้ซีรีส์ที่เรากับทาง Intel เนี่ยเราจะ รู้รุ่นที่เขาเรียกว่าเป็นรุ่น Embedded ก็คือจะอยู่ที่ เจ็ดถึงสิบ ปี
ครับ
ของจะมี supply ให้ตลอด คือโปรแกรมเนี่ยลูกค้าเนี่ยเขาเขาไม่อยาก
อืม
develop หลายรอบแล้วครับคือเขาอยากใช้ครั้งเดียวแล้วก็ใช้ไปนานๆจนกว่าจะตกรุ่นเลย
อืมใช่ใช่ใช่ อืม
ฉะนั้นเนี่ยเวลา ใช้ Industrial Grade พวกนี้เราสามารถสลับได้เลย โปรแกรมไม่ต้องไปยุ่งมันเลย
อ๋อ
มันรองรับบางรุ่นเนี่ยเรา เอ็กซ์ พี ยังใช้ได้อยู่ด้วยซ้ำ
เอ็กซ์ พี Windows เอ็กซ์
สิบ
พี
Windows เอ็กซ์ พี สิบ กว่าปีแล้ว
ยังมีให้
ยังรองรับ Advantech ยังรองรับอยู่
มีเก่ากว่านั้นไหมมีให้ก็แบบเก่ากว่านั้นไหม
เก่าสุดตอนนี้เป็น เอ็กซ์ พี ครับอ่าเซเว่น
เอ็กซ์ พี ใช่ไหม
เซเว่นที่ลูกค้าเขาใช้โปรแกรมที่รันใน Windows เซเว่นอยู่เนี่ยมันหาไม่ได้แล้วพอเลิกขายไปแล้ว แต่ Advantech เรายังมี Computer ที่รองรับ Windows เซเว่นอยู่นะครับ มันก็เลย
อ่า
ตอบโจทย์ลูกค้าได้อยู่ทุกวันนี้ครับผม
อืม ผมมาเจอบ่อยผมผมมอนิเตอร์อยู่หน้าเว็บไซต์ของผมอะลูกค้าชอบส่ง Advantech อะ part Advantech แปลกๆมาที่ผมแบบไม่เคยเห็นอย่างเงี้ยไม่เคยอะแบบเก่ามากอะไรเงี้ยเออแต่เราก็บอกเสมอว่าเออมีเพราะเราเข้าใจว่าทางอย่างนี้อธิบายไปอะเออ
อืมครับผม ก็ มี ครับ มันค่อนข้างที่จะสะดวกสบายสำหรับลูกค้าที่แบบไม่อยาก develop บ่อย แล้วก็
ครับ
หาอะไหล่ได้ตลอดเวลาครับผมนี่คือ Industrial Grade
แล้วสมมติลูกค้าโทรมาวันนี้บอกว่าคุณมีตัวนี้ตัวนี้มาตัวนี้ไหมเราเราไปเปลี่ยนได้
ครับ
lead time เป็นไงครับ
เราถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเราตอนนี้ lead time เร็วขึ้นครับสองอาทิตย์อ่าเร็วขึ้นเพราะว่าตั้งแต่
เร็วขึ้นแล้วใช่ไหม
material shortage ตอนนี้สถานการณ์กลับมาเป็นปกติแล้ว
ปกติแล้วใช่ไหมครับ
ครับ Advantech สามารถ supply ได้ในสองอาทิตย์เพราะว่าเราจะต้องนำเข้าจากทางไต้หวัน
อืม อืม
เพราะอุปกรณ์ Advantech ทุกอย่างเนี่ยเราจะมี cert หมดนะครับเราจะมี
ครับ
quality test อะไรทุกอย่างจะต้องผ่านทาง มาตรฐานบริษัทแม่จากไต้หวันก่อนก่อนที่จะส่งมอบให้ลูกค้า
ก็ต้องผ่านผ่านทางคุณมาก่อนทางคุณ confirm ก็ถึง
ใช่ครับจะต้องมี
มาได้
คิว เอ คิว ซี ให้หมดครับผมก็มั่นใจในเรื่องของคุณภาพได้ครับ
ครับ ก็สวยนะ
อันนี้ก็เป็นหน้าจอเหมือนกันค่ะ แล้วก็นี่เรามีขายไปจนถึงขาตั้งจอก็ยังมี <laughs> นะคะ
เออ ถึงว่าเหมือนเซเว่นใช่ไหมพี่วิน
ใช่ <laughs> ใช่ เป็นเหมือนเซเว่นของทางฝั่ง โลกอุตสาหกรรมเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ทีนี้เอาไปเอาไปตัดต่อได้ดีนะ
ก็ ขาตั้งนี่จริงๆจะมีแบบอลังการกว่านี้นะคะ แบบว่างอได้แล้วแต่ว่าจะไป
เหรอครับ
mounting แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ให้เหมาะกับตรงหน้างาน ใช่
แล้ว product ถ้าเป็น product highlight ปีนี้มีมีอะไรอยากจะโชว์ไหมครับ
ไฮไลท์ปีนี้เป็นอะไรดีคะพี่วิน
เกริ่นบอกนิดๆก็ได้ตอนตรงนี้ไม่มีวางแต่แบบมีอะไรแบบ
จริงๆจะเป็น
แอบแอบกระซิบ
จริง
มันก็เหมือนรุ่นใหม่ๆนะครับ
ไหมครับ
เป็นรุ่น Generation สิบสอง
ๆใช่
ไปแล้ว สิบสองสิบสาม
อืม
หน้าตาอาจแชสซีอาจจะยังดูเหมือนเดิม แต่ว่าจริงๆ ข้างในก็คือตัวเมนบอร์ดก็คือได้รับการพัฒนาให้เป็นรุ่นเวอร์ชันที่ใหม่ขึ้นมี
ข้างใน
performance ที่สูงขึ้นนะคะ
อันนี้ไทยในไทยมีใครใช้ยังหรือว่ากำลังจะออกมี
มีแล้วค่ะมีแล้ว
มีแล้วครับ
แล้วเหรอ
มีแล้วค่ะมีแล้วค่ะ
มีแล้วครับมีแล้วครับ
อืม
ใช่
เพราะว่าหน้าตาเนี่ยมันจะเหมือนเดิม เพราะว่าคนที่ดีไซน์พวกเครื่องจักรกับพวกของที่มีอยู่แล้วเนี่ยมันจะต้องใช้ขนาดเท่าเดิม
อ่า
คุณจะไปเปลี่ยนอะไรไม่
ก็
ใช่
ได้
อืมแต่ข้างในอะ
แต่
ข้างในจะ
ใหม่
ข้างใน
เปลี่ยนใหม่ใหม่ตาม
ใช่
Intel ที่ออกมาตามซีรีส์
ค่ะ
เห็นเราพวกระบบพวก IoT อ่ะพวกพวก Remote ไอ โอ อะไรพวกนั้นอ่ะเว็บ message
อ๋อ
นั่นแหละครับ
เว็บพวกซอฟต์แวร์ครับอดัม
อ่าก็จะเป็นซีรีส์อดัมถ้าเกิดว่าเป็นพวก
อือฮึ
Remote ไอ โอ อะค่ะ เอาไว้ดึงข้อมูลดึง Data ขึ้นมาจากเซ็นเซอร์จากเครื่องจักรอะไรอย่างนี้เนาะเราก็ดึงผ่านตัว
ครับ
เรามีทั้งที่เป็นอดัมซีรีส์พวกนี้จะเอ่อเชื่อมต่อกันด้วยแบบ แลน แบบสาย
อืม
แลน อะไรอย่างเงี้ยค่ะเดินสาย
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่ากรณีที่เราอยากได้เป็น Wi-Fi ก็มี
เออ
แอล พี แวน เราก็มี LoRa เราก็มีนะคะ
ครับ
อันนี้พวกพวกเทคโนโลยีที่เป็น wireless นะคะ
อืม
ใช่ ก็ดึงดึงค่าข้อมูลขึ้นมา
เห็นได้รับความนิยมค่อนข้างเยอะนะเพราะระบบ IoT พวก
ใช่
อดัมอดัม
Remote ไอ โอเนี่ย
ใช่ใช่
นี่มีเป็น product แรกๆของ Advantech ตั้งแต่ก่อตั้งมาเลยนะครับ เป็น product บุกเบิกของ
อืม
Advantech เลย
วันนั้นวันนั้นวันนั้นเอาไปโชว์ที่ที่ไหนวะพี่บอยเอาไปโชว์ที่มหิดล
อืมสี่สิบปีมาแล้ว
อืม
ลูกค้าเขาสนใจมากเลยนะระบบพวก
อืม
IoT พวกการส่งค่ากันแล้วพวกเนี้ยรับส่งอ่ะ
ขายดีเป็นตัว popular ของเรา
ปีนี้ปีนี้น่าจะ
ขายเยอะครับตัวนี้พวกนี้ขายพวก converter เนี่ยจะเยอะอดัม ไอ โอ ไว้ต่างๆ จริงๆเรามันมีโชว์ส่วนมากเอ่อลูกค้ายืมไปเกือบหมดแล้วครับไปยืม test
เหลือที่ออฟฟิศก็เลยเหลืออยู่แบบนิดๆหน่อย
เหลือที่เหลือที่เหลือตรงแบบตรงแบบครับผมปกติก็มาถ้าเกิดว่าเรามีว่างก็เข้ามาหยิบมาจับได้ เพราะว่าของส่วนมากมันจะไม่ติดติดตั้งเพราะมันถูกใช้งานตลอดเวลา
มีวางแบบไม่ต้องติดอย่างเงี้ยผมจะหยิบกลับไปออฟฟิศเจ้าตัว
ๆใช่
เอาไปหนุนล้อรถนะฮะ
เอาไป test ไป test กันไง
โอเคโอเค เดี๋ยวมาหามาดูพวกอดัมไว้
เนี่ยผมเคยเห็นตัวนี้ด้วย
อ่าตัวนี้ที่ที่เมื่อกี้คุณเบนซ์บอกว่า
รูปกล้องรูป
อ๋อเออตัวนี้ที่เป็นแฟลชไดรฟ์
เคยเคยทำเป็นแฟลชไดรฟ์ใช่ ตัวนี้จะเป็นเอ่อรุ่นไว้นะคะ เราเรียกว่าไว้อันนี้ไว้จุดศูนย์
นี่คือเป็น ก็คือทำงานเหมือนกันแต่อันนี้เป็น Wi-Fi ป่ะ
ใช่ถูกต้องค่ะ
อืมอันนี้เป็น แลน
ก็รับ ไอ โอ เหมือนกัน แต่ว่าส่งออกมาเป็น Wi-Fi ส่วนอันนี้ก็รับ ไอ โอ แล้วก็ส่งออกด้วยสายแลน
อืม
ค่ะ ใช่ แล้วก็ ได้ค่ะ
เคยเห็นไหม ไม่เคยเอาระบบไหน
ตัวนี้จะเป็น Digital ไอ โอ Digital ไอ โอ เป็น Universal นะครับ ก็คือเอ่อติดติดที่ตัวเครื่องจักรหรือติดพวก
วอ
ไอ โอ ต่างๆ ที่เครื่องจักรก็ได้ แล้วมันก็ส่ง Wi-Fi เข้าเซิร์ฟเวอร์หรือจะผ่านขึ้นคลาวด์เลยก็ได้ทีเดียว
อืม
ตัวเดียวจบ
ที่ผมเคยไปประชุมกับพี่บอยเหมือนเขาเขาจะถามเขาชอบถามลูกค้าว่าจะเอามันจะมีกี่ตัวอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
เอ่อ ไอ โอ กี่ช่องกี่ Channel เอ่อเป็น
กี่ channel
อืม
relay หรือว่าเป็น Universal มันเอ่อ ครับมีหลายรุ่นมากมีเทมมีอะไรเยอะแยะครับมัน
ค่อนข้างลึก
customize ได้เยอะครับผม
ถ้าใครสนใจติดต่อมาได้เลยครับ
ครับ
ลองเอาไปใช้ดู
ก็ ก็ติดต่อมาทางชวรัตน์น้องปุ๋ยนี่ก็ได้ครับครับผม
อ่า ได้ขึ้น contact ไว้ให้
คอยดูเลย ครับใส่ตัวด้านล่างฝากไว้ได้ไว้ให้
โอเค product ประมาณนี้ไหมครับ
ครับผม ครับประมาณนี้ครับคร่าวๆวันนี้ก็พาชมน้ำจิ้มเอาแค่น้ำจิ้มก่อนเพราะว่า
เตรียมก่อนนะถ้าใครสนใจอยากรู้ลึกกว่านั้นก็ติดต่อมา
เพราะว่า มันเยอะมันเยอะจริงๆครับคุณเบนซ์มันเยอะ product Advantech เยอะมาก สี่พัน กว่าแบบนะครับตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบครับตั้งแต่เล็กๆจนถึงแบบใหญ่ๆ
ครับ อืม
พวก Tesla การ์ด
สี่
จี พี ยู การ์ดเรามีครบหมดอะครับตั้งแต่ถูกจนถึงแบบ
อืม
อ่า high-end เลยก็มีครับผม
แล้วซอฟต์แวร์ครับซอฟต์แวร์ตอนนี้มีอะไรบ้าง
ซอฟต์แวร์หลักๆก็จะเป็นเอ่อเป็นพวก
พวก SCADA พวก
SCADA เอช ดี เอ็ม ไอ วันนี้ไม่ได้โชว์ปกติเราจะโชว์ที่ตรงนี้อยู่แล้วจะเป็น
Web Access
Web Access SCADA กับ เอช ดี เอ็ม ไอ
อืมผมได้ยินบ่อย
แล้วก็จะเป็นพวกเอ่อ
Web
Device on บี ไอ ก็จะเป็นพวก Cloud Based ก็คือจะเป็นพวก Business Intelligence สามารถทำ report อะไรต่างๆได้ครับผม
ทำ report เหมือนพวกพวกออฟฟิศใช้กันเหรอ
อ่า
หรืออะไรหรือว่า report ของของโรงงาน
report ของโรงงานเช่นพวกค่าไฟอะไรเงี้ยมันก็สามารถทำ
อ๋อ
print out เป็น report ได้เสร็จเลย
อ๋อคือให้ประเมินด้วยเว็บ
ครับเลยด้วยการ ครับเราจะมีเซ็นเซอร์ไปดึงข้อมูลพวก Data Logger ไปดึงข้อมูลจาก
อืม
Gateway เอ่อเป็น Gateway เนี่ยไปดึงข้อมูลจากพวกเอ่อ พี แอล ซี พวกจาก power
ครับ
power meter อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เอ่อเอ่ออัปโหลดขึ้นคลาวด์แล้วก็ generate report เสร็จแล้วก็ปริ้นพร้อมใช้งานได้เลยก็โฟกัสอยู่ปีนี้
อืม ก็ให้เปิดเหมือนถึงว่าถึงควรถึงรอบ maintenance แล้วนะอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ก็ส่วนมากจะเป็นพวก report ค่าไฟ พลังงาน solar energy ผลิตได้กี่กิโลวัตต์อะไรเงี้ยโซล่าอะไรพวกนี้ก็ดูแต่ละ
อ๋อ
site แต่ละ plant ได้ครับผม
ครับ
ครับ
โห ถือว่า
ค่อนข้างหลากหลายเรามีตั้งแต่ฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์มันเยอะ
เออ คือหนึ่งโรงงานอ่ะก็คือถ้าเอา
มันเยอะ
Advantech เข้าไปก็คือสร้างโรงงานได้เลย
เออครับ
หนึ่ง warehouse หนึ่งโรงงานหนึ่งโรงผลิต
จบ ครับผม
สุดยอดผมเริ่มหิวกาแฟแล้วพี่วิน
ได้ครับเห็น
เห็นว่าที่นี่ก็
เตรียมมา
พี่วินคุยไว้เยอะมากบอกกาแฟที่นี่ไม่น้อยหน้า
ไม่น้อย ไม่น้อยหน้าไม่น้อยหน้าผมต้องชนะทุก partner ที่มาเยี่ยม
เขาบอกว่าคุณพี่วินบอกว่าถ้าเป็นสายกาแฟมาที่เนี่ยถูกทางแล้ว
อ่าฮะมาถูกทาง
เดี๋ยววันนี้ไปชมกันไปไปชิมกัน
ครับ ครับวันนี้เราจะมากินเอสเปรสโซ่แล้วกัน
เอาเลยมาตรงไหนดีพี่พาไปเลยครับ
ครับ อ่าไปห้องครัวเลย จะชงกาแฟไม่ไม่ drip เลยอันนี้เอสเปรสโซ่นะครับเดี๋ยวตัดต่อกันเองแล้วกันนะฮะนี่ตัดต่อ
ไม่ดิฟเหรอครับ ผมไม่เคยทำผมสายแคมป์นะแต่ผมแบบ
อ่าโอเค
ผมรอกินนะ
วันนี้เราจะมาอ่าดื่มเอสเปรสโซ่เอ่อเป็นอเมริกาโน่กันนะฮะ
แน่นอน
ครับผม เวลาใช้เวลานิดหนึ่ง
เอ้ ที่จริงน้องสองคนนี้ใส่ไม่ไม่นี่เอากลับแล้วเนี่ย ไม่เอาคืน
ติดมือแล้ว
มีมาบอกหมดอย่างนี้ไง
อ๋อนี่เรากินกันอย่างเงี้ยครับใครชงก็ตามสบาย
อย่างที่ออฟฟิศผมก็มีอย่างนี้ก็มีมีเครื่องก็หลายหลายแบบมากหลายสไตล์
ผมชอบเซราโดเป็นกาแฟ เอ่อมันจะมีซานโตสกับเซราโดผมชอบเซราโดมากกว่า
อันนี้คือขั้วขั้ว
คั่ว medium dark ครับตัวนี้ medium dark
ดูข่าวกันรู้ข่าวเราอีกคนแบบ
มันจะยุ่งยากนิดนึงของที่นี่แต่รับรองรสชาตินะฮะต้องได้รางวัล
ผมเมื่ออาทิตย์เอ้ยเมื่อเดือนก่อนผมไปร้านกาแฟผมว่าที่นั่นอร่อยมากเลย ชื่อว่า The Park Coffee The Park The Park Coffee เลยใช่ทำที่พักเลย
เอ่อสะดวกครับไม่ต้องใช้ไฟอะไรให้วุ่นวาย
อันนี้ผมต้องกินร้อนใช่ไหมครับ
ต้องกินร้อนครับ
โอเค นี่เราไปทำเลไหม
ผมสายแคมปิ้งไงก็ต้องใช้อย่างเงี้ยครับไม่ต้องใช้ไฟฟ้า ภูหินร่องเกล้าจะสูงกว่า ทับเบิกนิดนึง
แต่มันต้องตรงขึ้นอีก
ใช่ใช่ตรงขึ้นไปไม่ได้เลี้ยวขวา
ผมเห็นป้ายมันอยู่แต่ผมไม่เคยขึ้นไปเลย ผมให้เกียรติผู้หญิงหน่อย คือเห็นที่น้องที่ออฟฟิศมีแต่แบบจะเป็นแบบ เทอะเทตัด ผมก็ไม่เคยกินกินนะผมปกติผมกิน
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวผมทำอเมริกาโน่ให้
กินแบบ เออ
เดี๋ยวช็อกกัน
อันนี้อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรพี่
มันเข้ม เอสเปรสโซ่เลยครับเอสเปรสโซ่ช็อต
อ๋อ
double เอสเปรสโซ่ช็อตหกสิบมิลลิลิตร
อือหือ เออปกติต้องอเมริกาโน่
อืมโอเค
คือปกติถ้าผมไปที่ร้านผมจะสั่งว่าอเมริกาโน่ไม่หวาน เย็นผมเป็นอย่างเงี้ยนะพี่ประมาณนั้นอะ
โอ้เดี๋ยวจะหนักนะฮะผมต้องแบ่งกันเพราะว่าบางคนถ้าไม่กินกาแฟเจอพวกเอสเปรสโซ่ช็อตเข้าไปจะ
ไม่ที่จริงผมว่าแก้วเดียวน่าจะจบแล้ว
ดีดดีดดีดยันเช้าดีดยัน
ผมว่าน้องน้องกินไม่หมดหรอก
กินไม่หมดหรอกครับมันส่วนมากกินกันสองคน double shot เพราะว่ากาแฟเขาชงกันช็อตเดียวผม
อืม ต้องลองเนี่ยต้องลองคุณปุ๋ยไม่ไม่เคยเหรอ วันนี้เรามาลองร่วมกัน
อ่ะเดี๋ยวผมแบ่งให้นะฮะไปนี้
พี่กินไม่ทำให้กินอ่ะ เครื่องนี้มันแพงไหม
หมื่นหมื่นกว่าบาท
อืม
หมื่นห้าตอนนั้นซื้อมา
อืม
ส่วนที่ไอ้เครื่องบดก็หนักพอกันประมาณ
อืมเห็น
ห้าพัน เครื่องบด
แต่น้องแอลเคยกินใช่ไหม เคยกินไหม
กินกินกาแฟ
เออกินกาแฟแบบไหนอเมริกาโน่เหรอ
ปกติพอกินกาแฟนม
อ่ะลองชิมครับกาแฟของทาง Advantech ครับผม ลองชิม
มันมีทริคการกินไหมครับกาแฟ
เป่าก่อนครับเป่าเดี๋ยวปากพองเป่าก่อนเป่าก่อนมันร้อนเป่าก่อน
ผมไปร้านกาแฟมาเขาบอกว่าถ้าเป็นเป็นลาเต้ร้อนใช่ไหม
อ่ะคุยคุย ลาเต้จะใส่นมแต่ไม่เลย
ใส่นมเขาต้องแบบซูดแบบสี่ครั้งให้หมดแก้วอะไรเงี้ยน่ะ
อ๋อเหรอครับฮะ
เออมันไม่ไม่
เหมือนเหมือนกินไวน์เสลอ หอมครับหอม ผมไม่กินจะไม่ใส่น้ำตาลเอาคุณลองกินนิดนึงมันจะมีคาราเมลนิดนึงกับช็อกโกแลต
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
จะขมจะขมนิดนึงนะแต่เราเราบอกก่อน
ที่ผมว่าไม่ขมมากนะ
ไม่ขมมากไม่ขมมาก
มัน
มันมันยังไงฮะ
มันมันหวานปลายอ่ะมันแบบ
วิจารณ์นะ มันหวานไปมันเป็น
มันไม่ขม
เมื่อกี้เราแรงดันพอดีอะไรพอดีถ้าเกิดกาแฟขมเนี่ยมันจะแน่นเกินไปกินแบบสบายๆกำลังดีครับวันนี้กำลังดี
อร่อย แต่ผมว่าถ้าถ้าเอาไปกิน ก็ใกล้ <laughs> ไม่ถ้าถ้าถ้าเนี่ยผมว่าตอนเนี้ยกินร้อนนะกำลังดีแต่ถ้าถ้าเอาไปใส่น้ำแข็งนะผมว่าน่าจะจืดไป
ครับ จืดไปอันนี้ผมเบาลงเพราะว่ากลัวจะแรงกันเกินไปเพราะมันเป็น double shot
อืม
แบ่งกันกินชิมสดชื่น
เดี๋ยวปลายเดี๋ยวปลายปีมาดูคะแนน จำจำน้องแพรจำจำไว้นะแต่ละที่แต่ละที่เราให้คะแนน แต่ถือว่าที่นี่คือ
ไม่ขมนะครับไม่ขมไม่ขมไม่ขมถือว่าหอม
ระดับต้นๆอยู่เป็นระดับต้นๆอยู่ให้ระดับต้นๆอยู่เพราะว่าบางครั้งมาที่
ระดับต้น
มาแค่สองที่สอง
ที่ได้สอง
พอมีอยู่สองอ๋อใช่
เป็นไงน้องแพรว ผมไม่เคยกินนี่ต้องถามคนไม่
ไม่ขมไม่ขมมาก
อืมหอม
เคยกิน
ใช่ไม่ขม
ออกช็อกโกแลต
ก็หมดละ อร่อย ที่หลังผ่านไปผ่านมาผมได้แวะมากิน
ยินดีครับยินดีครับครับผม
แวะมาชงกาแฟเฉย
แวะมาชงไป
เราไปชิมกาแฟมาแล้วสุดยอดมากคุณโชติเวชพี่วิน เป็นตัวจริงเรื่องกาแฟมาก
ตัวจริงเสียง
ครับผม
ๆใช่แต่ถ้าท่านผู้ชมเดี๋ยวเรื่องลืมเดี๋ยวเพิ่งลืมเรื่อง
จริง
Computer ไปนะถ้าใครสนใจ
อ่า ไม่ได้เราไม่ได้ขายกาแฟนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกผมไม่ได้ขายกาแฟอันนี้ก็ส่วนตัวครับผมแล้วขาย Computer
เรื่องของ ใช่เราไม่ได้ขายกาแฟนะ วันนี้เรามารีวิวเรื่อง Computer เป็นหลักนะครับใช่ของ
อ่าครับผม
Advantech Product ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกระบบ
ครับ
ไอ โอ ด้วย Computer Panel พี
Computer
ซี เนาะ
ใช่ค่ะ
ทุกอย่างทุกอย่างที่เป็นอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมที่เป็นไอ
ใช่ อืม
โอ ที แทบทุกอย่างเลยครับ
ใช่ ก็คือถ้าเข้าไปในโรงงานแล้วเห็น device หรือ product ตัวไหนถ้านึกไม่ออกก็คือนึกถึง
อืมจริงๆครับผม
Advantech เนาะแล้วก็ติดต่อเข้ามาถ้าสนใจ
ครับ
ก็สุดท้ายเดี๋ยวให้พี่วินฝากอะไรกับท่านผู้ชมหน่อยมี contact ข้อมูลติดต่อเว็บไซต์เฟซบุ๊กของ
อ่าครับผมเดี๋ยวขออนุญาตฝากเว็บไซต์ทาง Advantech แล้วก็ช่องโซเชียลมีเดียต่างๆข้างล่างนี้แล้วกันนะครับ
ได้เดี๋ยวขึ้นไปให้
ครับผมเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ครับได้ครับ
โอเค
ครับผม
วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้รบกวนพี่ประมาณเท่านี้
ครับผมครับ
<laughs> วันนี้ผมได้ความรู้เรื่อง
ไม่ไม่ไม่ได้รบกวนวันนี้มาเยี่ยมบ้านผมบอกแล้วอยากให้รบกวนอยากให้รบกวนครับผม
สบายๆเนาะเห็นไหม เดี๋ยวมาบ่อยกาแฟอร่อยเมื่อกี้เห็นบอกว่าต้องมีกาแฟอีกตัวด้วย
มาบ่อยๆยินดี เอามีหลายตัวครับวันนี้เอาตัวที่ผมชอบแล้วกันจะให้
ใช่ เดี๋ยววันไหนมาผมมาประชุมงานอะไรเงี้ยเดี๋ยว
ครับ
แวะมาได้
แบบมากินกาแฟด้วยโอเค
ได้ครับยินดีครับครับผม
ก็วันนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้หากท่านผู้ชมสนใจ Advantech ติดต่อเข้ามาติดต่อไม่ว่าจะติดต่อผ่านเราหรือทางทาง
ได้หมดครับได้หมดได้หมด
Advantech ได้หมดครับยังไงเราเป็น partner กันเป็นคนละโคงานกันอยู่แล้ว
ครับผม
ก็สุดท้าย
ครับ
ที่ที่อ่าที่ต่อไปเราจะไปพาไปชมพัทอ่าออฟฟิศ partner ที่ไหนก็โปรดติดตามชมไปด้วยยังไงกดไลค์กดติดตาม ทุกช่องทางของเรา
กด subscribe ด้วยนะครับอย่าลืม subscribe
กด subscribe ด้วยใช่
กดกระดิ่ง
อืม โอเคงั้นวันนี้ก็
โอเควันนี้ก็ประมาณเท่านี้ขอบคุณครับ
ครับบ๊ายบาย
อ่า
บ๊ายบาย
ครับ ก็ลืมไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ผมอาจจะตกหล่นก็ตอนเนี้ยทาง Advantech เนี่ยเราได้เป็น Top ไฟว์ แบรนด์ระดับชาติของประเทศไต้หวันนะครับ มีเป็นอันดับ ห้า ติดต่อกันมา ห้า ปีแล้ว เราไม่เคยตกต่ำกว่า ห้า เลย เราอยู่ได้แบรนด์อันดับ ห้า Top ไฟว์ Top ไฟว์ ของไต้หวัน Global Brand นะครับ แล้วก็ อยากจะ ให้ข้อมูลทางลูกค้า ซึ่งจะได้มีความน่าเชื่อถือนะครับว่าเราเป็นแบรนด์เดียว น่าจะเป็นแบรนด์เดียวในประเทศไทยที่มีออฟฟิศเป็นของไต้หวันเปิดอยู่ที่นี่เลยครับผมครับโอเคขอบคุณมากครับครับผม